สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ ดอนหงแดงครับ หรือดอนเดอะเลดเนาะ search จะได้กับปะนะครับทั้งสองจื่อเลยนะครับ วันนี้วันที่ สิบหก นะครับ สิงหาคม สองพันห้าร้อย หกสิบห้า เวลา สองทุ่มนะครับ สี่สิบห้า นาทีเนาะ วันนี้นะครับ ก็เขาก็จะมาคุยกันถึง เกมเมื่อคืนนี้นะครับ ตีเขาเนี่ย Liverpool นะครับ เปิดบ้าน ทำได้แค่เสมอกับ คริสตัลพาเลซเนาะ หนึ่งหนึ่ง นะครับ เป็นเกมที่เกือบตายแห่งเกมหนึ่งเนาะ เสมอสองเกมติดแล้วนะครับ โอเค ผมก็ได้ทำการบ้านมา นิดหน่อยนะครับก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเนาะว่า <coughs> หลังจากที่แหกขี้หูขี้ตาตื่นมาตอนตีสองเนี่ย เพื่อจะมาพอทีมฮักเนี่ย นะครับ ได้ได้หู้ได้หันอะอย่างปะล่ำปะเหลือนะครับ อ่านะครับ ก็จะมีอย่างที่ผมได้หันพ่องเนาะ โอเคนะครับ แค่เปิดมาเห็น เอ่อรายชื่อนักเตะนะครับ อันนี้ผมว่ามันก็ช็อก ความรู้สึกของผมพอสมควรแล้วนะครับ คนที่ช็อกสุดๆก็น่าจะเป็น จื่อดีอย่างผมช็อกสุดๆก็น่าจะเป็น แนทฟิลิปครับตีเบียดโจโกเมสนะครับ ลง สิบเอ็ด ตัวจริง หน้าตาเฉยเลยนะครับ แล้วก็กองกลางก็เป็นเจมส์มิลเนอร์นะครับ เบียดจอร์แดนเฮนเดอร์สัน แทนที่จะใจ เฮนโดเนี่ยคู่กับฮาวิเอเลียตนะครับ นอกนั้นนะครับก็เป็นไปตามที่เฮาฮู้กันอยู่แล้วเนาะว่าจะมีไผ่ลงเล่นพ่องนะครับ ประตูก็เป็นอลิสันนะครับ เอ่อเซนเตอร์แบ็กก็จะมีเฟอร์จิลฟันได้นะครับ แล้วก็ แบ็กซ้ายก็จะเป็นโรเบิร์ตสันนะครับ แบ็กขวาก็เป็นอาโนเนาะมิดฟิลด์ตัวรับ ก็เป็นฟาบินโยอยู่แล้วนะครับ หน้าสามตัว ตามคาดนะครับ ก็เป็นลุยดิอาส นูนเยส แล้วก็ซาร่าเนาะ ต่อมานะครับ เล่นไปได้สักกำหนึ่งเนาะ ก็ได้หันเลยนะครับว่า โอกาสของเขาเนี่ยลุดลอยไปกับสายลมตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับ จากการที่ เอ่อป๋ามิเนอร์เนี่ย ได้ลุดเข้าไปยิงนะครับ แต่ก็ติดเซฟ โกเอตานะครับ ของประตูของทางพาเลซเนาะ จากนั้นก็เป็นนูนเยสนะครับ ได้ยิงแหมสองสามครั้งนะครับ เน่งๆก็มีจังหวะ ติดแปะข้ามคานไปนะครับ แล้วก็ขณะที่เขาเนี่ยกำลังเอ่อเป็นห้องไว้ครับกำลังขึงเกมนะครับ ใส่พาเลซเนาะ ก็โดนพาเลซเนี่ย แก้เพลทได้นะครับ แล้วก็ ส่งบอลยาวให้กับทางไอ้ วินฟรีดซาฮานะครับที่ยืนอยู่ระหว่างกลางเฟอร์จิลฟันได้กับ เอ่อ ฟิลิปเนาะ พอได้จังหวะกับสปีดทันทีนะครับ จังหวะตอนนั้นเนี่ยพอจะได้มันกับบอลล่ำหน้านะครับ อยู่ต่ำกว่า <coughs> ไล่กองหลังเนี่ยประมาณกึ่งตัวเนาะประมาณกึ่งก้าวนะครับแต่มันบ่มีปัญหาเราซาฮาน่ะเลี้ยวอยู่แล้วนะครับ แป๊บเดียวเนาะลุดเข้าไปเดี่ยวเดียวกับไอ้ อลิสันนะครับ <coughs> แล้วก็ยิงเข้ามุมไป งามนะครับลูกนี้งามขนาดนะครับ โคตรคมเลยเนาะ แล้วก็นั่งหลังจากนั้น Liverpool ก็ช็อตไปพักใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็มามีรุ่นกับตอนจังหวะมงของเอเลียตน้อยหนึ่งนะครับ แต่ก็มันก็บ่ผ่านมือประตูอยู่ดีแม้ว่า แกจะบอกกล้าฮับตรงๆนอนหรอกแค่แปะบอลแล้วมันลดมันมันลุดลงมาอย่างเงี้ยครับแล้วก็บ่เข้าใจกันระหว่างกล้องหลังนะ ก็เตะออกหลังไปก็เสียลูกเตะมุมเนาะก็ทำได้แค่หวาดเสียวไอ้เต้เนาะครับ เอ่อท้ายครึ่งแรกเนาะก็ มันเอ่อมันมีสองจังหวะนะครับท้ายครึ่งแรกเนี่ยมันจะมีจังหวะที่เขาเกือบเกือบจะนะครับ <coughs> ผมว่าถ้าโดนดอกนี่ไปมีหวัง น่าจะขึ้นจากหลุมบอตันนะ ซาฮาได้รุดเดียวนะครับเข้าไปหล่อเป้าอลิสันเนาะแต่คราวนี้เป็นอลิสันนะครับตีเอาชนะ ซาฮาได้นะครับเซฟจ่วยทีมไว้เนาะ แล้วก็ มีอีกข้างหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ท้ายเกมเหมือนกันนะครับเป็น นูนเยสนะครับได้โอกาสพักบอลงามๆเลยครับ ใน เกือบจะถึงเขตโทษ เอ่อกรอบพกหลาแล้วนะครับ แต่ว่าจังหวะแกยิงอ่ะมันมันเอวตัวแบบอาจจะพิษจังหวะไปน้อยเนาะมันบอลมันก็เลยทิศทางมันก็เลยบ่เข้ากรอบนะครับแต่ก็ได้เสียวอยู่นะ ต่ออันนะครับครึ่งแรกก็ตามเปิ่นอยู่นะศูนย์หนึ่งนะอาการก็บ่ค่อยดีต่อได้นะครับเริ่มจะเหมือนกับฟูแลม เข้าไป ทีละเล็กทีละน้อยแล้วเนาะเหมือนเกมนั่นเลยนะครับเริ่มครึ่งหลังมาเนี่ยเจอกันเข้าไปได้เปลี่ยนไผ่เนาะ แต่ว่าสิบเอ็ดนาทีนะครับมันมีจุดเปลี่ยนนะครับ ตอนนั้นผมก็เอ๊ะกล้องมันก็กลับมาโฟกัสตีพอเที่ยนี่นะครับแล้วก็กรรมการก็ ชูใบแดงขึ้นมานะครับก็ตกใจว่ามันเป็นใบแดงของไผ่นะครับแป๊บหนึ่งนะครับก็มีหน้าของนี่แหละครับนูนเยสออกมานะครับ แล้วก็มีภาพจ้าออกมาว่าโอ้นูนเยสนี่ไป เปิดห้องอย่างก็ เป็นลูกศิษย์ของซเนดินซีดานนะครับ ก็ไปเจ้หัวเนี่ยโขกใส่หน้าของ เฮนเดอร์สันนะครับ ของกองหลังของพาเลซนะครับก็โดนใบ ใบแดงไหลออกไปเนาะ ตอนนั้นนี่หน้าของครอบนี่เสียนะครับแล้วก็แกก็หัวเสียสุดๆเนาะ แล้วก็ไอ้นูนเยสเนี่ยก็ยังบ่ยอมออกจากสนามนะครับก็พยายามจะไปถามกรรมการอยู่แล้วก็มี เอ่อจอมเก๋านะครับอย่างไอ้พ่อเจมิเนอร์เนาะที่เป็นกัปตันตัวเนี่ย ก็มาพยายามห้ามนะครับแล้วก็ดันน้องออก สนามไปนะครับไอ้ ครอบนี่ต้อง เปิดห้องมาอย่างก็เอ็กใส่เลยนะครับตะโกนตะโกนใส่เลยเนาะ นูนเยสบอกว่า ออกมาได้แล้วนะครับประมาณนั้นเนาะแกก็หัวเสียนะทีมก็ตามอยู่แล้วก็ไม่ยะแบบเกมมันล้วนแหมนะตกเป็นร้องแหมเนาะ นะครับก็เรียกว่าหันหายนะชัดๆนะครับผมก็คิดว่า โอกาสที่จะกล้านะมีสูงเลยนะครับเพราะว่าเขาเหลือสิบคนเนาะแล้วก็พาเลซเนี่ยฮับดีตัวนะครับ แล้วก็ตีขณะที่กำลังงงๆอยู่ครับว่าจะยากจะได้ดีนะก็ลุยดิอาร์ตนะครับ แกก็ได้บอลจากตั้ง ตั้งซ้ายของแกนะครับแล้วก็เลี่ยงเข้ามาในกรอบ เขตโทษเนาะตอนแรกผมก็ว่าเอ๊ะแกจะจ่ายหรือเปล่านะแต่แกก็เลี่ยง สะเงาะสะแงะมานะครับแล้วก็ได้จังหวะ ตวัดเต็มข้อนะครับข้างขวานะบอลเสียบมุมเข้าไปอย่าง โคตรงามนะครับแล้วเป็นนักเตะที่ผม เดาไว้นะครับว่าจะเป็นคนยิงประตู ฮือกะ Liverpool นะครับแล้วแกก็ยิงได้แต้ๆนะครับวันนี้นะ เออ ผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นอย่างแกยิงได้เนาะแต่ว่าก่อนหน้าเนี่ยมันมันมีเป้าไงมันมีเป้าเป็นดาวินนูนเยสนะครับ เวลาแกได้บอลเนี่ยแกก็พยายามจะฮือกระทางดาวินนูนเยสแต่พอมันบ่มีเป้าแล้วมันก็ต้อง เข้าไปทำเองนะครับประมาณนี้เนาะ แล้วก็สามสิบนาทีสุดท้ายเนาะ ครอบก็เปลี่ยนทีเดียวเลยนะครับสามคนส่งเฮนโดลงมาแทนมินเนอร์นะครับ คอตาซิมิกาแทนโรเบิร์ตสันเนาะโจโกเมส ก็ลงมาแทนฟิลิปนะครับ เออ ก็ย่าอย่างบ่ได้นะครับช่วงที่เหลือน่ะ แต่ว่าเกือบจะโดนซาฮา ซัดลูกที่สองเหมือนกันนะครับ โอ้ถ้าโดนลูกนั้นผมว่าน่าโอกาสก้านเนี่ย โอ้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ตัวก็น้อยกว่านะครับแล้วก็สิบนาทีสุดท้ายเนี่ยเฮอ ฟาบิโอคาวันโยลงมาแทนเอเลียตนะครับแต่ว่า คนที่คิดว่าน่าจะได้ลงที่สุดนะครับนาบีเกตา หายไปไหนบ่ฮู้นะครับบ่มีจื้อนะครับได้เป็นแค่นั่งสำรองเนาะ แล้วก็มี สิบนาทีสุดท้ายเนี่ยได้หันโอกาสยิงของสองคนเนาะของคาวาโย กับ โมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับแต่ว่าก็ถากเสาไปให้หมดเนาะบ่เข้าเลยนะครับวันนี้ ดวงก็บ่มีนะครับ อันนี้ก็โทษดวงไปนะครับจบเกมก่อนนะครับ อารมณ์มันก็เลยเซ็งๆนะครับบ่ต่างจากเกมของฟูแลมสักต่อใดนะครับวันนี้เนาะ เอ่อใน This is Anfield เนาะครอปเปิ่นก็มีการเปิ่นห้องอย่างก็แถลงข่าวหลังเกมนะครับ อันนี้ก็จับมา สามประเด็นนะครับ สามประเด็นเนาะที่ This is Anfield เป็น เปิ่นอู้ถึงนะอันนี้ผมก็เก็บมาเล่าให้ฟังเนาะก่อนที่เขาจะไปเข้าว่าเขาจะอู้อย่างนะครับ อันนี้ก็ ประเด็นนี้ก็บอกว่าเป็นอาทิตย์ที่เป็นห้องว่าอย่าง สัปดาห์ที่บ้าบอนะครับกับอาการบาดเจ็บเนาะ สัปดาห์นี้ก็คือสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีนักเตะเจ็บเพิ่มมีแฮมสองคนนะครับเป็นโจเอลมาติป แล้วก็แฮมคนหนึ่งเป็นบ๊อบบี้โรเบโตเฟอร์มิโนนะครับ ก็ยังบ่ฮู้นะครับว่าจะได้ฟิต ลงเล่นเกมแดงเดือดกอนะครับอันนี้ก็บอกบ่ได้เนาะขณะเดียวกันเนี่ย โจโกเมสนะครับ จอร์แดนเฮนเดอร์สันนะก็มีปัญหาเรื่องความฟิตนะครับและเป็นสาเหตุสำคัญเลยนะที่ฮือบอดทำฮือ ครอบเนี่ยบ่ส่งโจโกเมสกับเฮนเดอร์สันลงสิบเอ็ดคนแรกนะครับ มันเป็นปัญหาของความฟิตเนาะ เออแล้วก็ <laughs> เกี่ยวกับเรื่องเนี่ยครอบแกกับโมโห แกจะอู้เรื่องนี้จะได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าแต่ละวันเนี่ยก็จะมีนักเตะ เจ็บนะครับบางคนก็เจ็บขาหนีบพ่องเจ็บน่องพ่องนะครับเจ็บแฮมสตริงนะครับ บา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 นะครับก็คือแต่ละคนเนี่ยมาแต่ละวันนี่อาการบ่ซ้ำกันเลยเนาะ ครอบก็เลย แกก็เปรียบเปรยว่าโอ้สงสัยช่วงนี้จะเป็นช่วง ราหูอมจันทร์นะครับหรือมันก็ พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนะครับถ้าเป็นบ้านเฮาก็มันก็คงประมาณนี้เนาะโทษฟ้าโทษฝนไปก่อนนะครับ ลึกๆแล้วผมคิดว่าครอบเข้าใจดีนะครับว่าการที่นักเตะทยอยเจ็บแบบนี้มันเกิดจากอะหยังพ่องนะครับ บ่ว่าจะเป็น ซีซั่นที่แล้วเล่นเล่นหนักนะครับ รวมถึงฤดูกาลนี้ที่ว่าได้ปีซีซั่นน้อยแล้วก็ตอนนี้อยู่ในช่วงเก็บตัวก็อาจจะมีการฝึกหนักตัวนะครับเพื่อให้นักเตะฟิตเนาะ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่แกก็น่าจะอู้ออกมาได้บ่หมดนะครับ แล้วก็แหมประเด็นหนึ่งครับเป็นประเด็นใบแดงของนูนเยสนะครับ ก็ยังที่หันกันนะครับนูนเยสนี่จัดเฮดบัตใส่เฮนเดอร์สันนะครับ ของ พาเลซเนาะจนโดนไล่ออกนะครับในเกม ตีเสมอกันนี่แหละครับแล้วครอบก็มีอาการหัวเสียตีนูนเยสบ่ยอมเดินออกจากสนามทั้งที่ทีมเนี่ย ตามหลังอยู่นะครับ Liverpool ในยุคของคลอปเนี่ยเขาฮู้กันดีนะครับว่าแกเข้มงวดเรื่อง ระเบียบวินัยเรื่องพวกนี้มากเลยนะครับซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยมีแอนดรูโรเบิร์ตสันนะครับโดนแดงในเกมเสมอสเปอร์นะครับเมื่อเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ทั้งฤดูกาลโดนคนเดียวนะครับแล้วก็ซีซั่น สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับบ่มีนะครับบ่มีคนโดนแดงเลยนะครับ แล้วก็ย้อนไปถึงปี สองพันสิบเก้า นะครับ ฤดูกาล สองพันสิบเก้าทับสองสิบ นะครับก็เป็นอลิสันเบเกอร์นะครับโดนใบแดงในเกมชนะไบตันนะครับในเดือนพฤศจิกายน สองพันสิบเก้า นะครับ ซึ่ง โรเบิร์ตสันทั้งเบเกอร์เนี่ยโดนใบแดงโดยตรงเลยนะครับ แล้วก็มาถึงนูเยสนะครับวันเมื่อเมื่อเจ้าเนี่ยครับตอนตีสองเนาะ เป็นนักเตะคนแรกเลยนะที่โดนใบแดงของ Liverpool ในฤดูกาลนี้แล้วก็เป็นคนแรก ของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ตัวนะครับเน็ตขนาดนะครับวันนี้ตึงเปิดตัวในบ้านนะครับครั้งแรกในพรีเมียร์ลีกเนาะลงตัวจริงแห่งต่างหาก นะครับพกสถิติค่าตัวกองหน้าที่แป้งที่สุดในโลกมานะครับ เกมแรกก็จัดใบแดงเลยนะครับเป็นตีน่าจดจำ ขนาดเนาะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เอ่อเปิดห้องว่าอย่างก็ ประสบการณ์นะครับอันนี้ครอบเปิดก็ ชัดเจนนะครอบเปิดก็บ่ได้โอบ่ได้ปกป้องนุนเยสนะครับกับพฤติกรรมแล้วก็สิ่งที่ นักเตะได้ยะลงไปเนี่ยแกก็ยอมรับว่าสิ่งที่นักเตะ ยะลงไปเนี่ยก็เพราะว่า เอ่อแกยังรับความกดดัน ได้บ่ดีพอนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่แกจะต้องเรียนรู้เนาะและ รับมือกับสถานการณ์แบบนี้ให้ได้นะครับในการเตะฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนาะ ประเด็นอีกอย่างหนึ่งประเด็นสุดท้ายนะครับประเด็นที่สามก็คือแกยังภูมิใจในลูกทีมอยู่นะครับ ก็บอกครอบก็บอกว่าครอบก็อู้กับลูกทีมหลังเกมเสมอกับพาเลซนะว่าเขาภูมิใจกับ ลูกทีมมากๆนะครับเหตุผลของเขาก็บอกว่า เอ่อ ก่อนจะเล่นเกมเนี่ยนะครับก็เจอปัญหาเยอะแยะเนาะพอลงมาเล่น ก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับแต่ว่าเป็นเกมที่เริ่มต้นได้ดีนะครับก็ชอบแบบนี้แหละนะแม้ผลการแข่งขันมันจะ บ่เป็นบ่เป็นดังใจนะครับจังหวะเสียประตูแกก็ว่ามันก็ มันก็เป็นจังหวะที่โดนสวนกลับ น่าจะเป็นครั้งแรกนะแกก็ว่าจะอั้นนะครับ ครั้งเดียวเนาะแล้วก็เป็นจะบอกว่าซวยก็ได้นะครับ จะบอกว่าผิดพลาดก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็การ แล้วก็การมาเหลือสิบคนเนี่ยเล่นกับทีม อาชีพที่มีสิบเอ็ดคนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ยากนะครับแต่ก็ยังดีนะที่ได้ผลการแข่งขันออกมาแบบนี้แกก็บอกว่านั่นก็เป็นสิ่งดีๆที่สุดแล้วนะครับ ในแง่ของจิตวิทยาก็ ผมก็หันตัวนะครับ กับบทบาทของคลอปเนาะในฐานะที่เป็นแม่ทัพนะครับก็ต้องซื่อใจลูกน้องอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่หันอยู่ตอนนี้ปัญหาที่คาราคาซังอยู่ตอนนี้นะครับ เขาก็ยังบ่หันนะครับแสงสว่าง <laughs> ที่ปลายอุโมงค์เนาะ ว่ามันจะไปสิ้นสุดตรงไหนกันนะครับ เอ่อส่วนตัวผมเนาะหันจะได้ก็ฟอร์ม เมื่อคืนนี้นะครับ เทียบกับเกมแรกผมจะว่าเล่นดีกว่าก็นะผม ผมคิดว่ายังบ่ดีขึ้นต่อใดนะครับเพราะว่าเกมเนี่ย พาเลซนะครับลงไปรับลึกเนาะแล้วก็ล้อสวน นะครับมันก็เลยปล่อยเขาได้เล่นได้เล่นบอลนักแล้วก็เหมือนเขาจะได้ขึงเกม ตลอดเวลานะครับแต่เพราะว่ากองหลังเขาขึ้นร้อยขึ้นสูงนะครับ ทั้งเทรนต์ทั้งโรเบิร์ตสันเนี่ย มันก็พอโดนสวนมาเนี่ยครับมันก็เกือบจะโดนกูดอกเหมือนกันนะครับ แต่ก็ฟูลแลมเนี่ยเป็นทีมที่เลือกที่จะเล่น เพรสซิ่งใส่เฮาเนาะเล่นกดดันเฮาเล่นนักใส่เฮาอย่างเงี้ยเกมของเฮามันก็จึง เกมของเฮาเนี่ยมันก็เลยขาดขาดเกินเกินนะครับดูแล้วก็ คัดหูคัดตานะครับเหตุละเหตุและผลนะครับมันก็มีอยู่ในตัวของมันแล้วนะว่าทำไมฟอร์ม ทีมของเฮาเนี่ยมันถึงได้ติดลมแบบนี้นะครับ เอ่อคนที่เป็นแฟนบอลเนาะและตามข่าวตลอดนะผมคิดว่าน่าจะพอเข้าใจสถานการณ์ของทีมเหมือนเหมือนกันนะครับนักเตะเฮาก็กำซึกมานักเนาะ เป็นห้องว่าเตะมานักนะครับฤดูกาลก่อนเนาะแล้วตอนนี้ก็เริ่มส่งผลนะครับในเรื่องของ อาการบาดเจ็บเนาะความกรอบของสภาพร่างกายมาเจอฝึกนักตัวเองนะครับ ก็ทยอยเจ็บกันทีละคนสองคนนะครับแล้วก็มีเรื่องของความฟิตแห่งต่างหากนะครับ ที่ยังบ่เต็มหลอดบ่เต็มทางกันตอนนี้แล้วก็ยังให้สมดุล ของทีมนะครับมันก็เลยยังบ่ดีเนาะ เอ่อพูดตรงตรงนี้นะผมก็บ่ได้หมายความเฉพาะเจาะจงถึงนักเตะคนใดคนหนึ่งนะครับเรื่องความฟิตหรืออย่างเนี้ย มันเป็นเรื่องที่จะต้องปรับตัวนะครับตึงนักเตะใหม่นักเตะเก่าเนาะ แล้วก็บ่มีไผบอกได้นะครับว่าเกมนี้ถ้านูนเยสเนี่ย บ่ตะบ้าแตกนะครับจนโดนไล่ออกเนี่ย แล้วก็เหลือสิบเอ็ดตัวต่อกันเนี่ย จะพลิกชนะพาเลซได้ก่อนเนี่ยผมก็ยังบ่ฮู้นะครับบ่มีไผฮู้เลยนะครับ แล้วเขาจะโทษเขาคนเดียวก็บ่ได้เนาะ ก็นี่ต้องยอมรับเพราะมันเป็น ทางทีมนะครับจริงอยู่ครับนูนเยสต้องรับผิดชอบนะครับกับสิ่งที่ทีมต้องทำเมื่อทีมอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากแบบนี้นะครับแต่นั่นมันก็เป็นสิ่งที่เขาจะต้องเห็นหู้อยู่แล้วเนาะเป็นบทเรียนเนาะ อืม <laughs> โอเคสภาพทีมตอนนี้นะครับบอกตรงๆเลยเนาะว่าเดี๋ยวเขาจะต้องไปเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ย กูรักกูแค้นของเขาเนี่ย ผมก็ยังบ่ฮู้นะครับมันจะออกหัวออกก้อยเนาะแต่ในสภาพที่ตอนนี้ ก็อยู่ในสถานการณ์บ่ต่างกันเลยเนาะเหมือนผีเน่าก็ลงพุนะก็ว่ากันจ้านะครับ พอแมนยูก็ก้านมาสองเกมเฮาก็เสมอมาสองเกมนะครับกระท่อนกระแท่นพอๆกันเลยเนาะ ก็บ่ฮู้นะครับจะออกหัวออกก้อยเนาะแต่จะเป็นจะได้ก็เชียร์กันไปเนาะ ในหน้าที่เฮาเป็น The Kop นะครับเป็น The Red เอ่อ มาพอข่าวในหมดแล้วนะครับที่เฮาอู้กัน มาเกี่ยวกับประเด็นของเกมเมื่อวานนี้เนาะครับเนาะ วันนี้นะครับ ก็แน่นอนนะครับมันก็เป็นข่าวใหญ่เนาะข่าวใหญ่ในในสื่อแล้วพอเตะอยู่ทีมเดียวเองต่างหากนะครับ ตอนแรกก็นึกว่าถ้าชนะก็เป็นข่าวใหญ่อยู่ดีนะครับถ้าชนะผมก็มองว่าจะอาจจะชนะสัก สามศูนย์ นะแต่ก็บอกคิดว่า จะเสมอแล้วแถมมาปอนูนเยสโดนไล่ออกแหมต่างหากนะครับมันก็เลยเป็นข่าวใหญ่ตึงพอนูนเยสโดนอ่าอย่างก็ อืมโดนไล่ออกนะครับมันก็เลยเป็นข่าวใหญ่ที่ กบ <laughs> กบ กบทุกอย่างไปเลยเนาะแล้วก็รวมถึงฟอร์มของทีมด้วยนะครับที่ออกสตาร์ทปีนี้บ่น่าประทับใจเลยเนาะครับ เอ่อก็มีนะครับคนที่ออกมาปกป้อง ก็เปื้อนนะครับก็ออกมาปกป้องอยู่นะครับว่าจะเป็น ฮาวิเอเลียตนะครับ เอ่อ เจมิลเนอร์นะครับเพราะว่า เปิดก็บอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ นูนเยสเนี่ยต้องเรียนรู้นะครับ เพื่อที่จะพัฒนาตัวเองต่อไปเนาะ อืม เจอกันครอบก็บอกนะครับว่านูนเยสก็ยังมีเวลาที่จะต้องเรียนรู้ อีกเยอะนะครับเกี่ยวกับเทคนิคลีลานะครับชั้นเชิงของทางเอ่อ ไอ้อย่างก็ พรีเมียร์ลีกนะครับนักเตะในพรีเมียร์ลีกนะไพ่ก็บอกว่าเป็นลีกปราบเซียนอยู่แล้วนะครับมี นักเตะตีดังๆนะครับมาดับที่นี่หลายต่อหลายคนเนาะ โอเคมาอัปเดตข่าวใน This is Anfield กันน้อยครับ เดี๋ยวเนอะผมขอใจตัวช่วยก่อน ฮ่ายังยังง่วงอยู่นะครับยังไขรับอยู่เนาะเพราะว่า แต่คืนนี้ตื่นมาตั้งแต่ตีสองเนาะ ใจครับเป็น Liverpool แล้วก็ต้องเชียร์กันต่อไปเนาะอันนี้มีข่าวเกี่ยวกับ อืม อัปเดตนะครับครอบก็มาอัปเดตเกี่ยวกับ อาการบาดเจ็บของบ๊อบบี้นะครับเฟอร์มิโนเนาะเหมือนจะเป็น ข่าวดีนะครับ เดี๋ยวผมพอก่อนเนาะ อ๋อ เขาบอกว่าบ๊อบบี้นะครับจะกลับมาซ้อมได้นะครับ ภายในสัปดาห์นี้นะครับ เดี๋ยวเออเราจะลงเล่นได้ก่อนนะครับมาซ้อมได้ก็แต่ละนะครับ อืม จะซ้อมเต็ม ในหลายๆเซสชั่นนะครับน่าจะเป็นวันพุธ นะครับเริ่มจากวันพุธนะครับ แล้วก็มีโอกาส มีโอกาสไหมที่จะได้เตะกับแมนยูนะพอกันนะ อืม มีโอกาสนะครับเขาบอกว่า ถ้าได้ซ้อมตั้งแต่วันพุธแล้วนะครับก็มีโอกาสดีว่า ครอบเอ่ออาจจะได้ใช้บริการของทางเอ่อ บ๊อบบี้เฟอร์มิโนนะครับในการเยือนทีมโอลด์แทรฟฟอร์ดเนาะ ตอนนี้กองหน้านะครับนอกจากตัวเจ็บเนาะ อัปเดตกันน้อยหนึ่งนะครับตอนนี้ตัวเจ็บเขาก็มีใครเนี่ย เทียโกอาคันทาร่านะครับอิบราฮิมาโกนาเต้เนาะโจตานะครับเดียโกโจตาเคอร์ติสโจนนะครับเคลเลเฮอร์นะครับ ดีออกคาวินแรมซี่นะครับเคทกอร์ดอนนะครับ แล้วก็มีอีกคนหนึ่งเนาะน่าจะโดนแบนสามนัดแน่นอนนะครับนั่นก็คือ ดาวินนูนเยสนะครับทำให้กองหน้าเนี่ยทำให้กองหน้าของเขาตอนนี้ จะเหลือตัวเลือกน้อยลงนะครับก็จะมี จะเหลือไผ่ตอนนี้ก็จะเหลือดาวินนูนเยส อ่า คาวาโยนะครับคาวาโยแล้วก็ซาร่านะครับนี่ตัวเสริมตัวหนึ่งน่าจะเป็นฮาวิเอเลียตนะครับพอดึงเอเลียตมาเนี่ยกองกลางก็จะเหลือตัวเลือกน้อยลงไปแหมเนาะก็จะเหลือฟาบินโยนะครับเหลือจอร์แดนเฮนเดอร์สัน เอ่อเหลือเจมส์แล้วก็เหลือเกอิต้านะครับผม เกอิต้าที่ ไม่ได้ลงเล่นในเกมกับคริสตัลพาเลซนะครับก็เนื่องจากปัญหาความฟิตเนาะที่เป็น ออกมาแถลงข่าวกันนะครับว่ามีปัญหาเรื่องความฟิตนะครับก็เลยเป็นได้แค่ตัวสำรองก่อนเนาะแล้วก็แถมบ่ปอยังบ่มี บ่ยังบ่ได้เวลาลงเล่นก็เปิ่นเลยนะครับอันนี้ก็น่าเห็นใจแกเนาะทั้งๆที่ผมก็อยากให้แกได้ลงเหมือนกันนะครับ โอเคมีอย่างแหมก็ ก็เป็นข่าวเนี่ยแหละครับ เกี่ยวกับตอนนี้ก็นักสุดก็เนี่ยครับดาวินนูนเยสนี่แหละ หันไปตั้งได้ก็มีแต่ข่าว <laughs> ดาวินนูนเยสนะครับ อันนี้ก็ต้องชื่นชมของทาง เจมิเนอร์นะครับแต่เมื่อคืนเข้ามาห้ามน้องได้ ดีเนาะ เดี๋ยวนะ ห้ามน้องได้ดีนะครับทำหน้าที่ ปีใหญ่เนาะแล้วก็เป็นกัปตันทีมตัวนะครับอันนี้ก็ ชื่นชมแกเนาะประสบการณ์แกดีนะครับอืม กับคนอายุสามสิบหกกับคนอายุยี่สิบสามนะครับ ก็เป็นธรรมดาเนาะยังหนุ่มยังแน่นอยู่นะครับ เอ่อในส่วนของข่าวที่ว่า ถ้าคือประเมินตอนนี้นะครับกับสภาพทีมเนาะแล้วก็ผลงานที่ออกมาเนี่ย เอ่อคนที่ได้รับเสียงชื่นชม กับเกมฟูลแลมที่ผ่านมาเมื่อคืนเนี่ยนะครับจากเรตที่ฮือมาเนี่ย ทางฮาวิเอเลียตนะครับ ทางฮาวิเอเลียตนี่ ได้รับคำชมนะครับ นักที่สุดเลยนะครับ แล้วก็เป็นนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้โดดเด่นเนาะจริงๆก็ในเกมก็จะหันนะครับแกลงเข้ามาเชื่อมบอล เชื่อมบอลแล้วก็สามารถพาบอลขึ้นไปข้างหน้าจ่ายจ่ายนะครับมิติการจ่ายบอลของแกนี่ดีกว่าดีกว่าเจมิเนอร์อีกนะครับเพราะบอลเข้ามาทางนี้ก็จะมีซาร่าคอยฮับก็มีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาโนนะครับเข้ามาประสานงานกันทำให้แกโดดเด่นในจัง ในการในการเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ได้ค่อนข้างดีนะครับก็ได้รับ คำชื่นชม นักนะครับ ก็ได้เป็น Man of the Match ของทาง This is Anfield นะครับได้ไปถึงเจ็ดคะแนนเนาะ แหมคนหนึ่งนะครับผมก็จะอู้เฉพาะตัวเด่นๆแล้วกันเนาะ เอ่อ เด่นขึ้นมาเนาะอีกคนหนึ่งนะครับผมก็จะชื่นชมในส่วนของเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับทั้งการ ในเกมนี้แกเล่นได้ดีกว่าฟูลแลมอย่างเห็นได้ชัดนะครับความกระตือรือร้นนะครับ ความคมในการจ่ายบอลแล้วก็ความ ขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยการเคลื่อนที่ของแกทำได้ดีกว่านะครับมีความ บ่เมอนะครับบ่เมอเหมือนเหมือนเกมที่แล้วเนาะเล่นระมัดระวังตัวดีนะครับแต่ก็ยังมี เอ่อมันยังมีอยู่ข้างน้อยหนึ่งครับแต่ว่าในส่วนของการ จริงๆไอ้แกผ่านบอลได้คมมากเลยนะครับแต่ว่าที่ผมเห็นเนี่ยแก เข้าไปเล่นเกือบถึงกลางเลยนะครับถึงตำแหน่งมิดฟิลด์เลยนะครับบางเตือนนะผมก็ว่ามันเกิดทำให้หลังร้อยเนาะอันนี้ผมโมโหว่า มันน่าจะเป็นแผนของคลอปเนี่ยนะครับที่ที่วางเอาไว้นะว่าเฮ้อเท่นเนี่ยดันเข้าไปถึงแผงมิดฟิลด์เลยนะครับ บางครั้งลุกเข้าไปตรงไหนนะครับแล้วก็ปล่อยฮาวิเอเลียตนะครับขึ้นไปทางขวาต่อกับทางซาร่านะครับ อันนี้ก็หันบ่อยนะครับเมื่อคืนเนี่ยหันแกเล่นแบบนี้บ่อยครั้งนะครับ ส่วนโมซาลาเหรอเมื่อคืนได้แค่หกนะครับ ก็โอ้ต้องบอกว่าการเอาบอลลงของแกนี่ครับในแต่ละลูกเนี่ยสุดยอดนะครับในการเอาบอลลงเนาะ เนียนนะครับแต่ขาดอย่างเดียวตอนนี้ขาด จังหวะการเข้าทำนะครับยังบ่เฉียบขาดปอเนาะยังบ่คมตัวใดนะครับแหมคนหนึ่งก็เป็นลุยดิอาร์ตนะครับเมื่อวานนี้ต้องชมแกนักๆเลยนะ อ่า ต้องชมแกนักๆเลยนะครับว่าเล่นได้ดีเนาะ วิ่งบ่มีมดนะครับบ่ฮู้แกไปกินอย่างม้านะครับวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับ แล้วก็แกก็จังหวะแกดีเนาะได้มายิงประตูก่อนตีจะเอ่อเปิดห้องว่าอย่างก็ ก่อนตีจะ ก่อนที่แกจะหมดแฮงไปนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นแกก็เริ่มหมดแฮงเนาะอย่างที่เราหันนะ แล้วก็ได้คาวาโยลงมาช่วยตั้งฝั่งซ้ายนะครับเพื่อแกฮุบเข้ามาเล่นตั้งกลางเนาะ เอ่อคาวาโยนี่เสียตอนนี้นะครับเสียในส่วนของ ตัวน้อยไปน้อยนะครับทำให้ แรงเบียดแรงปะทะนี่ ต้องเสริมกระดูกแฮมนะครับต้องเสริมกระดูกแฮมตึงคาวาโยตึงเอเลียตนะครับแต่ว่าในความแข็งแกร่งตอนนี้ต้องแย้งว่าเอเลียตดีกว่านะครับ แล้วก็เป็นอนาคตเนาะ ก็ยังบ่ฮู้จะเอาจะได้นะครับในส่วนของตลาดนะครับถึงตอนนี้ผมก็ยังมั่นใจว่า น่าจะยังบ่ซื้อไผ่นะครับน่าจะยังบ่ซื้อไผ่น่าจะใจชุดนี้ไปก่อนนะครับโดยเฉพาะกองกลางก็เหมือนกันนะ แล้วก็ไปพอกันทำกำหนึ่งครับในเกม แดงเดือดดีละว่ามันจะเป็นจะได้เนาะ โอเคครับวันนี้ก็สรุปข่าว Liverpool กันประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนอะ วันนี้สวัสดีครับ